มึงเดอ้อพี่น้องเราเห็นกันลายมือนี่พ่อเจ้าเสือมาเจ้าไผ่กับมาพ่อดีเลยเจ้าไผ่มาพร้อมกันเลยมังเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเดินสิไปหาแนวมา,าตั้งกลอง thank I 就是，还不是去看你。 บังเดอพี่น้องไปเดินห้เจ้าเสือกับเจา้าไผ่กินค้นละอันห้กินค้นละกระถางเนาะค่ะเนาะห้กินค้นละกระมังมาพร้อมกันสองตัวห้กินค้นละอันอันนี้ผู้น้องกินอันนี้เน,นาะค่ะเนาะห้กินน้ากันเขาสิกัดกันเลยแบงห้กินค้นละหมองอันหิวกลมหนา้กากลมตากินมืนอี้คือยังมาน้ากันสองตัวนนี้เทิ่งกินเทิ่งละแวงพี่น้องให้มั กินเั้งละแวียนนใหญ่เลยอันนี้ก็ได้กินเบืองพี่น้องสองตัวนี่กินน้ากันอา้ากินให้อิม่มสิอย่าเข้ามาพราะน่ะเขามาหมดขาเข้าได้พี่น้องเลยนี่กินพระท่านอิ่มอยู่เบ้างนีเบิ้งเจ้าไพากา่กินเอากินเอาไปกินต่อเร็วเสือเสือกินต่อเร็วไม่ต้องเข้ามาคกลัวพี่น้องเลยเขามากเอา To pike hintu thấy học hôm qua không pine up đi lộn này. rồi hm, này. hm, nhau hm, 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 chít chít, say hm, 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 มวมวแวแมวแเบิ่งดูเขาบ่เห็นเจ้าเสือครับเจ้าเสือมาหมดแมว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 คนเขาเอื่นหาเจ้าเสือที่ไหนได้เจ้าเสืออยู่นี่เจ้าเสือแมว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 แมเสือเสืออืมเจ้าไพ่บ่เห็นเจ้าเสือเจ้าเสือออกมาเลยไปแมวแมวอยู่คนนะในเจ้าเสืออยู่นี่โอ้ยไพ่เอ้ยเขาเห็นเจ้าเสือแล้วมันเ เสืออยู่นี่กินใหญ่เลยพี่นองงนะ้องเลยพวกนี้กินใหญ่เลยพวกนี้กินไหนอิ่มได้เสือเด้อกินไหนอิ่มเจ้าไผ่กินเขาคือสิบพราะใครสอบอาหารเม็ดป่านไหนเราเขาสอบกินเหมือนปลาไปทังสัตวเนาะพี่น้องเลยเดี๋ยวมือไม้ประเด็นสีถอดปลาไปกินไปสื่อปลาทู่มาถอดสู่เขากินเนาะฝนสียงหองเงาเงาไปฝนเหรอไอเจ้า,า,งงา,าไผ่กินนิดหนึ่ เหนเหล่ายางนี้เจา้าไผ่เห็นแต่เจ้าเสือเจียงห่องพี่น,น้องหืมเจียงห่องเอาย่านเรียนนี้จากเขาอีกแล้วมานี่มานี่มานี่นี่เออนี่นี่ ไปไหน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 ไปบุญแล้วย่นีลาไม่ต้องไปน้ำเขาหรอกย่นีลาไม่ต้องไปเจอห้องเงาเงาไปทางไหนเราเนี่ยมุมที่ยังอย่างนี้ไปกินไปกินไปกินไหนมัน นั่นไอ้แม่ยิ้มบ่เห็นไลยมึอม่นจะเห็นอันแมวอันโตขาวๆที่ลูกจะไปเดินเลี้ยงไปมือนกันเป็นตาตาหักพี่น้องเลยอันมิมิมิเองสิกะมองเบางหน้าเขาก็หูุจักอันนี้เจ้าเสือก็คือกันเจ้าเสือก็หูุจักเนี่ยเสือยามุดเข่ามานอนเดินอยู่นี่ลายมุดเข่ามาเห็นหยังพุนผุนบางโกงด่ากันมาก นย่างไปพุนแล้วเขาบ่าใครกินอาหารดอกตัวนั้นเขาเสียนเป็นหนึ่งเบื่ออาหารเขาอยากกินปลากินปูเพีงฉันนาะพี่น้องเนาะแมวกับปลาเขากันดีดีมาอาหารเขาบ่าใครกินแต่ว่าเจาะเสือใครอยู่เจาะเสือกินไห้แน่ยุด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 อย่าพึ่งเข้ามาไปเดินกันสิจบคลิปไว้สำนีกอนเด้อก่ะเด้อน้องก็ดี อันนั้นตุ MM ้งตังตุ้งตังอยู่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไรทุกเลืบเล้วคืะเด้อขอบคุณไหลายให้กินโบโบกโจกโบลงใหนจะเลื่อนลงเรื่องเก่าหนาทำมาหากินคิดสิ่งใดใดสมควยมุงมาปรารถนาเนาะคเนาะไปเดินกันสิขอจบคลิปไว้กับเจ้าเสือนี่เด้อค่ะเด้อต้องเจ้าเสือเอาไว้ติดตามคลิปหนาคลิปนี้ก็ไว้ซจำนี้ก็เนาะคเนาะขอบคุณ my friend เด้อ thank you you so much my friend thank you thank you see you next time บัดดีค่ะเอาบัดดีสิเสือเสือมองหน้าสิัดีค่ะ